กาญจนบุรี ศาลจังหวัดทองผาภูมิ พิพากษา ห้า จำเลยแก๊งพม่า-กะเหรี่ยง ลักลอบขุดแร่ทองคำในเขต อช.ทองผาภูมิ จำคุก สาม ปี ไม่รอลงอาญา ชดใช้ค่าเสียหายให้กรมอุทยาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบ บาท วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งอำเภอทองผาภูมิที่ สามสองเก้าทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบขุดดินเพื่อร่อนหาแร่ทองคำในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ภายใต้การอำนวยการของนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ รวมทั้งตนและพันเอกพันศักดิ์ เพรียวพานิช ผบ.ฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ พันเอกปิยเนตร ภัตรศาสตร์วัตวงศ์ รองผบ.ฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ ร้อยตรีธนโชติ หุ้มแพร ผบ.มวลว ส่วนลวฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ที่ได้ร่วมสนธิกำลังบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กรณีมีกลุ่มบุคคลได้แอบลักลอบเข้ามาแสวงหาประโยชน์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ โดยแอบเข้าไปขุดดินร่อนแร่ทองคำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาช้างเผือก บริเวณป่าปิล็อกคี หมู่ที่สี่ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในบริเวณป่าอันเป็นพื้นที่แปลงคดีที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้ตรวจยึดและจับกุมผู้กระทำความผิด กรณีมีกลุ่มบุคคลแอบลักลอบเข้าไปบุกรุกแผ้วถางป่า และขุดดินเพื่อร่อนหาแร่ทองคำ คดีตาม ปจว ข้อที่หนึ่ง เวลาตีหนึ่งยี่สิบห้านาที ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน คดีอาญาที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ยึดทรัพย์ที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด พื้นที่ตรวจยึดเนื้อที่ สิบสี่ขีดศูนย์ขีดหนึ่ง ไร่ คิดมูลค่าความเสียหายของรัฐเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งการกระทำดังกล่าวเกิดจากกลุ่มบุคคลที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย แอบลักลอบเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่า และขุดดินหาแร่ทองคำ อันเกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นป่าต้นน้ำตามวันและเวลาดังกล่าว สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวน ห้า คน ชื่อนายเตี้ย ไม่มีนามสกุล พร้อมพวก รวมทั้งหมด ห้า คน เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมตรวจยึดของกลางในการกระทำความผิดจำนวน สิบสอง รายการ จึงได้จัดทำบันทึกเรื่องราวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อก อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ตามปจวข้อที่หนึ่ง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที ลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีอาญาที่ สามทับสองห้าหกแปด ยึดทรัพย์ที่ สามทับสองห้าหกแปด ตามกฎหมายใน ห้า ข้อกล่าวหา ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ศาลจังหวัดทองผาภูมิได้มีคำพิพากษา คดีเกี่ยวกับการขุดแร่ทองคำ ตามคดีหมายเลขดำที่ สวอ สิบหกทับสองห้าหกแปด คดีหมายเลขแดงที่ สวอ ยี่สิบสองทับสองห้าหกแปด ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมิ โจทก์กับ ห้า จำเลยประกอบด้วย หนึ่ง นายเตี้ย ไม่มีนามสกุลชาวพม่า สอง นายไพรัตน์ไม่มีนามสกุลชาวกะเหรี่ยง สาม นายยอไม่มีนามสกุลชาวพม่า สี่ นายปายไม่มีนามสกุลชาวพม่า และ ห้า นายทวายไม่มีนามสกุลชาวพม่า ในความผิดต่อพระราชบัญญัติป่าไม้ ความผิดต่อพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ ความผิดต่อพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ และความผิดต่อพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ซึ่งศาลจังหวัดทองผาภูมิมีคำพิพากษาว่า จำเลยทั้งห้าร่วมกันเข้าไปครอบครองพื้นที่เกิดเหตุที่ถูกแผ้วถาง ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาช้างเผือก อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำและพื้นที่คุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่หนึ่ง เอ มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่ง ตารางวา และถือว่าจำเลยทั้งห้าร่วมกันแผ้วถางป่าพื้นที่เกิดเหตุการณ์ การกระทำของจำเลยทั้งห้าจึงเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง เจ็ดสิบสี่ ตรีวรรคหนึ่ง ฐานร่วมกันแผ้วถางหรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ สามสิบเอ็ด วรรคสอง วงเล็บสาม ฐานร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินแผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมสภาพแก่ป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบเก้า วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง วงเล็บ หก สี่สิบเอ็ด วรรคสอง สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง และ สี่สิบสี่ คำพิพากษาศาลจังหวัดทองผาภูมิ คดีขุดทองอีกคดี ผู้ต้องหา ห้า คนตามคดีอาญาหมายเลขดำที่ สวอ สิบหกทับสองห้าหกแปด หมายเลขแดงที่ สวอ ยี่สิบสองทับสองห้าหกแปด นายเตี้ยไม่มีนามสกุล พร้อมพวก ห้า คน ผู้ต้องหา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำเลยที่หนึ่ง นายเตี้ยไม่มีนามสกุล ศาลจังหวัดทองผาภูมิพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด ลงโทษจำคุก หก ปี แปด เดือน ไม่รอลงอาญา จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง จำคุก สาม ปี สี่ เดือน จำเลยที่สอง นายไพรัตน์ไม่มีนามสกุล ศาลจังหวัดทองผาภูมิพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดลงโทษจำคุก หก ปี ไม่รอลงอาญา จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สาม ปี จำเลยที่สาม นายยอมไม่มีนามสกุล ศาลจังหวัดทองผาภูมิพิพากษาว่า จำเลยมีความผิด ลงโทษจำคุก หก ปี แปด เดือน ไม่รอลงอาญา จำเลยให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สาม ปี สี่ เดือน จำเลยที่สี่ นายปายไม่มีนามสกุล ศาลจังหวัดทองผาภูมิพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดลงโทษจำคุก หก ปี แปด เดือน ไม่รอลงอาญา จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สาม ปี สี่ เดือน และจำเลยที่ห้า นายทวายไม่มีนามสกุล ศาลจังหวัดทองผาภูมิพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดลงโทษจำคุก หก ปี แปด เดือน ไม่รอลงอาญา จำเลยให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สาม ปี สี่ เดือน สำหรับของกลางที่ใช้กระทำความผิดมีจำนวน สิบสอง รายการ โดยที่ผ่านมาได้มีการประกาศของอำเภอทองผาภูมิ เรื่องมาตรการป้องกันและปราบปรามการลักลอบขุดดินเพื่อร่อนหาแร่ทองคำ ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เรื่องมาตรการป้องกันปราบปรามอย่างเข้มข้น ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประกาศอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เรื่องห้ามใช้เส้นทางบ้านปิล็อกคีถึงช่องทางป่าหมาก ลงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ปิดประกาศประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ในพื้นที่หมู่บ้านปิล็อกคีและสถานที่ราชการแล้ว ทั้งในพื้นที่หมู่บ้านปิล็อกคีและสถานที่ราชการแล้ว อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิขอประชาสัมพันธ์ ให้กลุ่มบุคคลที่แอบลักลอบเข้าไปบุกรุก แอบขุดดินในแปลงตรวจยึดในคดีดังกล่าว หากถูกเจ้าหน้าที่จับกุม จะถูกลงโทษตามกฎหมายซึ่งมีความรุนแรง ถูกตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญา หากพบการกระทำความผิด อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเฉียบขาดต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน